พาไปดูการเชิดหน้าชูตาของกลุ่มรัฐวิสาหกิจกันบ้างครับ เมื่อวานนี้ทางกระทรวงการคลังได้จัดพิธีมอบรางวัลให้กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจดีเด่นนะครับ และพบว่าหนึ่งในนั้นก็คือการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.รับทั้งหมด 3 รางวัล สู่องค์กรชั้นนำด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าระดับสากลด้วยนะครับ เพราะว่างานนี้เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 48 เพื่อเผยแพร่ประกาศให้สาธารณชนได้ทราบถึงผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจดีเด่นในด้านต่างๆ สร้างมาตรฐานให้วิสาหกิจและก็สร้างแรงจูงใจผลักดันเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศด้วย ส่วนรางวัลที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างกฟน.เนี่ยหรือการไฟฟ้านครหลวงรับ 3 รางวัล รางวัลแรกคือรางวัลการบริหารจัดการองค์กรดีเด่นครับอย่างที่ 2 คือรางวัลการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น และรางวัลชมเชยคือนวัตกรรมดีเด่นนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศที่มีผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวง คุณชัยยงพัวพงศกรนะครับบอกอย่างนี้ว่ากฟน.เนี่ยในฐานะองค์กรชั้นนำด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าระดับสากล ก็มุ่งมั่นพัฒนาระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง มั่นใจโปร่งใสห่วงใยสังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยการบูรณาการนวัตกรรมที่ล้ำสมัยพร้อมพนักงานที่เปี่ยมด้วยศักยภาพจากความมุ่งมั่นดังกล่าวนี้ก็เลยมาเป็นที่มาของรางวัล 3 รางวัลใหญ่นี้เองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะการไฟฟ้านครหลวงก็ถือว่าได้ดูแลการไฟฟ้าในส่วนของกรุงเทพมหานครและกลุ่มในเมืองซึ่งถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ดีเลยทีเดียวนะครับ